สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงทั้งสองสายที่ขณะนี้กำลังดำเนินการกันอยู่นะครับ โดยรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนะครับ คณะรัฐมนตรีมีการเพิ่มงบเวนคืน สองจุดหนึ่งเจ็ด พันล้านบาท ซึ่งมีการคาดหมายว่าจะสามารถเร่งส่งมอบพื้นที่ช่วงสุวรรณภูมิอู่ตะเภาได้ในเดือนตุลาคมนี้ ในขณะที่รถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมานะครับ มีการเซ็นเพิ่มอีก สาม สัญญานะครับ มีการคาดหมายว่าจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวแรกนะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับการเพิ่มงบเวนคืนของรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับ ได้เห็นชอบหลักการความคืบหน้าการส่งมอบพื้นที่และการรื้อย้ายสาธารณูปโภคโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินซึ่งทางคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี นำเสนอเพิ่มค่าจัดกรรมสิทธิที่ดินจำนวน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท จากกรอบวงเงินค่าจัดการกรรมสิทธิที่ดิน สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เพิ่มเป็น ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาท โดยสำนักงานงบประมาณนะครับ มีความเห็นให้พิจารณาค่าเวนคืนตามความเป็นจริง ไม่ใช่ยึดติดแค่ราคาตลาด พร้อมกันนี้ได้ให้ทาง อี อี ซี พิจารณาหากมีวงเงินเหลือให้นำมาวางเป็นค่าเวนคืนได้ ทั้งนี้นะครับ ได้ให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเร่งดำเนินการและจัดทำไทม์ไลน์การดำเนินงานรายงานต่อ อี อี ซี และกระทรวงคมนาคมทุกเดือน เพื่อให้ช่วยกันติดตามแผนการดำเนินงานให้เป็นไปตามเป้าหมายซึ่งการส่งมอบพื้นที่นะครับ จะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ช่วง ซึ่งขณะนี้ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย คือส่วนนอกเมืองตั้งแต่สุวรรณภูมิถึงอู่ตะเภา ซึ่งจะออกหนังสือแจ้งให้เริ่มงานนะครับ ให้เอกชนเข้าพื้นที่เริ่มก่อสร้างได้ ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการส่งมอบรถไฟฟ้า Airport Rail Link ในช่วงสุวรรณภูมิมักกะสันพญาไทส่วนเฟสที่สองนะครับ ส่วนพื้นที่ในเมืองตั้งแต่พญาไทดอนเมือง มีกำหนดส่งภายใน สอง ปี หรือภายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจากการติดตามความพร้อมคาดว่าจะสามารถเร่งรัดและส่งมอบได้ไม่เกินเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนของงบค่าเวนคืนที่เพิ่มขึ้น สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับ แบ่งเป็น สอง ส่วนคือ วงเงิน หกร้อยเจ็ด ล้านบาท เป็นงบกลางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้สำหรับเป็นค่าเวนคืนที่ดินช่วงสุวรรณภูมิอู่ตะเภา เพื่อให้สามารถส่งมอบพื้นที่ให้เอกชนได้ภายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และส่วนที่สอง วงเงิน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาท เป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับค่าจัดกรรมสิทธิที่ดินและสำรวจอสังหาริมทรัพย์ และเผื่อค่าอุทธรณ์เพิ่มเติมด้วย เรามาต่อกันที่รถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับ ซึ่งกระทรวงคมนาคมได้มีการลงนามสัญญารถไฟความเร็วสูงเพิ่มอีก สาม สัญญานะครับ รวมเม็ดเงินทั้งสิ้น สองจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานพิธีลงนามสัญญาการก่อสร้างโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคช่วงกรุงเทพมหานครหนองคายระยะที่หนึ่งช่วงกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมาจำนวนสามสัญญาระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยและบริษัทคู่สัญญา สำหรับสามสัญญาที่มีการเซ็นสัญญากันนะครับรวมวงเงินก่อสร้างทั้งสิ้น สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทจะมีระยะเวลาการก่อสร้างแต่ละสัญญา หนึ่งพันแปดสิบ วัน ซึ่งสามสัญญาดังกล่าวประกอบด้วย สัญญาที่ สี่ขีดสาม เป็นงานโยธาสำหรับช่วงนวนครถึงบ้านโพนะครับในวงเงินก่อสร้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทงานโยธาสำหรับช่วงนวนครบ้านโพจะประกอบด้วยงานโครงสร้างทางรถไฟซึ่งเป็นทางยกระดับ ยี่สิบสาม กิโลเมตรงานก่อสร้างทางวิ่งเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงงานอาคารและสิ่งปลูกสร้างรองรับงานระบบรถไฟฟ้างานระบบระบายน้ำงานรื้อย้ายรางและระบบสาธารณูปโภคต่างๆ สัญญาที่ สี่ขีดสี่ งานโยธาสำหรับศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยวงเงินก่อสร้าง หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทนะครับเป็นงานโยธาสำหรับศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยจะประกอบด้วยทางรถไฟระดับพื้นในศูนย์ซ่อมบำรุงงานอาคารภายในศูนย์ซ่อมบำรุงรวมถนนต่อเชื่อมซึ่งได้แก่อาคารระบบซ่อมบำรุงขบวนรถไฟนะครับ สิบเก้า อาคารอาคารควบคุมระบบจัดการเดินรถและฝึกอบรม สี่ อาคารอาคารสำหรับระบบซ่อมบำรุงทาง แปด อาคารงานก่อสร้างถนนงานระบบระบายน้ำและงานรื้อย้ายระบบสาธารณูปโภคต่างๆ และอีกหนึ่งสัญญานะครับ สัญญาที่ สี่ขีดหก งานโยธาสำหรับช่วงพระแก้วสระบุรี วงเงินก่อสร้าง เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท สำหรับงานโยธาช่วงพระแก้วสระบุรีนะครับ จะประกอบด้วยงานโครงสร้างทางรถไฟระยะทางรวม สามสิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตร แบ่งเป็นคันทางระดับดิน เจ็ดจุดสอง กิโลเมตรนะครับ และทางยกระดับ ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลเมตร งานอาคารและสิ่งปลูกสร้างรองรับงานระบบรถไฟฟ้า เจ็ด แห่ง รวมทั้งงานรื้อย้ายสถานีเดิม งานปรับปรุงย้ายถนนเดิม งานก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟ งานระบบระบายน้ำ และงานรื้อย้ายระบบสาธารณูปโภคต่างๆสำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงหรือรถไฟไทยจีนนะครับ เส้นทางกรุงเทพมหานครนครราชสีมาหนองคาย จะมีระยะทางทั้งสิ้น หกร้อยหก กิโลเมตร โดยในระยะแรกนะครับ เส้นทางกรุงเทพนครราชสีมาระยะทาง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ในวงเงินลงทุน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสอง ล้านบาท ซึ่งจะแบ่งงานโยธาเป็น สิบสี่ สัญญานะครับ ภาพรวมการก่อสร้างยังเป็นไปตามแผนงาน โดยได้ลงนามสัญญาก่อสร้างไปแล้ว สิบ สัญญานะครับ ยังคงเหลืออีก สี่ สัญญาที่เหลืออยู่ในขั้นตอนการดำเนินการ ซึ่งจะเร่งรัดให้ประมูลและเซ็นสัญญาให้เสร็จภายในปีนี้ ในส่วนของความคืบหน้าของเฟส สอง นะครับ เส้นทางนครราชสีมาหนองคาย ระยะทาง สามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร ขณะนี้อยู่ระหว่างการออกแบบ ซึ่งเป็นนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้หลีกเลี่ยงการตัดเส้นทางผ่านชุมชน หรือให้มีผลกระทบต่อชุมชนน้อยที่สุด และทำให้เกิดการกระจายการพัฒนาและเชื่อมเข้าสู่สถานีโดยใช้ระบบฟีเดอร์ ซึ่งจะออกแบบแล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ครับ ทั้งหมดก็คือเรื่องราวความคืบหน้าล่าสุดของรถไฟความเร็วสูงทั้งสองสายทางนะครับ ที่ขณะนี้กำลังเดินหน้าดำเนินโครงการกันอยู่ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ